สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่เมนูยอดฮิต ส้มตำยำแซ่บทำสะเทือนไต พบคนไทยกินเค็มเกินเกณฑ์เกือบ สอง เท่า ป่วยเป็นโรค เอ็น ซี ดี ทะลุ ยี่สิบสอง ล้านคน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับภาคีเครือข่าย หนุนแผนนโยบายลดบริโภคเกลือ พัฒนานวัตกรรมเครื่องตรวจวัดความเค็ม CHEM METER มุ่งส่งต่อความรู้สู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาวะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับเครือข่ายลดการบริโภคเค็ม กองควบคุมโรคไม่ติดต่อ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร จัดงานแถลงข่าวชูนวัตกรรม Salt Meter ตัวช่วยขับเคลื่อนมาตรการลดเค็ม เปิดตัวเครื่องตรวจวัดปริมาณโซเดียมในอาหารในชื่อ CHEM METER ที่มีการพัฒนามาตรฐานการใช้งานกว่า ห้า ปี โดยวิศวกรไทยที่มุ่งช่วยประชาชนลดการบริโภคเค็ม ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคความดันโลหิตสูง และโรคไตค่ะ ทางด้านนางสาวนิรมนราศีผู้อำนวยการสำนักสร้างเสริมวิถีชีวิตสุขภาวะ สสส กล่าวว่า สสส ร่วมกับเครือข่ายลดการบริโภคเค็ม รณรงค์ขับเคลื่อนสังคมด้วยองค์ความรู้ นวัตกรรม และการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ เพื่อสร้างความรอบรู้ด้านการบริโภคอาหาร เพื่อสุขภาวะ ลดการบริโภคเค็ม พร้อมส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อมด้านอาหารเพื่อสุขภาวะ ที่เอื้อต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคไม่ติดต่อ ซึ่งการแถลงข่าวในครั้งนี้ถือเป็นการเปิดตัว CHEM METER นวัตกรรมที่ส่งต่อองค์ความรู้ในชุมชน ผ่านกลไกการทำงานของระบบบริการสุขภาพภาครัฐ ช่วยลดการบริโภคเค็มโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติและทางคลินิก ทางด้านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยมหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวว่า CHEM METER ผ่านการวิจัยและพัฒนาต้นแบบกว่า สี่ รุ่น ใช้หลักการวัดการนำไฟฟ้าของโซเดียมคลอไรด์ รวมถึงปรับปรุงแผนวงจรให้สามารถวัดค่าได้แม่นยำ และออกแบบอุปกรณ์ให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน รองรับการผลิตในเชิงอุตสาหกรรม ใช้งานง่ายตอบโจทย์ผู้บริโภค โดยเฉพาะผู้สูงอายุเมื่อได้เห็นการแสดงผลหน้าจอด้วยอีโมจิ ซึ่งจะแสดงใบหน้าดีใจและเศร้า ทำให้เข้าใจได้ทันทีว่าอาหารมีความเค็มน้อยหรือมากไป ทั้งนี้ได้นำไปทดลองใช้แล้วกว่า สามร้อย หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น ฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลรามาธิบดี คลินิกเฉพาะทางด้านความดันโลหิตสูง โดยผลการทดสอบประสิทธิภาพการทำงานพบว่าสามารถวัดปริมาณโซเดียมในอาหารได้ดี ขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการพัฒนา CHEM METER รุ่นใหม่ ซึ่งจะสามารถให้การรองรับการส่งข้อมูลนำไปคำนวณปริมาณโซเดียม และแสดงผลผ่านแอปพลิเคชันทำให้ผู้บริโภคตรวจสอบปริมาณโซเดียมในแต่ละวันได้ง่ายยิ่งขึ้น